ภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกสัปะหยด ถือฤกษ์ดีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัย พร้อมยกกองไปถ่ายซีนประวัติศาสตร์ในช่วงค่ำต่อทันทีค่ะ ถือฤกษ์ดีเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้า นาทีของวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชน นำโดยคุณธัญญา วชิรบรรจง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการ และบริษัทฟิล์มกูรู โดยผู้กำกับพชร์ อานนท์ พร้อมนักแสดงอีกคับคั่ง ร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง หอแต๋วแตกแหกสัปะหยด เอาฤกษ์เอาชัยณโมโนเน็กซ์ออฟฟิศถนนชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี โดยหลังจากที่บวงสรวงเสร็จสิ้นแล้ว ผู้กำกับอย่างพี่พชร์ก็ขนทีมนักแสดง พร้อมเรียกรวมพลกระเทยไทย ไปถ่ายเพิ่มซีนที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกกันต่อทันที รอรับชมฉากเด็ดนี้ได้ในภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกสัปะหยด งานนี้มีแต่ตัวมัมตัวมารดาของแท้ เข้าฉาย สิบสี่ มีนาทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ